สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาทบทวนเป็นการทบทวนตัวอย่างโจทย์เนาะเดี๋ยวจะพยายามยกตัวอย่างให้หลากหลายนะครับก็ ในประเด็นที่1นะครับก็คือการที่เป็นจำนวนบวกทั้งคู่นะครับเนาะเป็นจำนวนบวกทั้งคู่ อย่างเช่น บวก3สมมติครูขอใส่เป็นบวก3เนาะ บวกกับบวก5ตัวนี้เป็นบวกทั้งคู่นะครับนักเรียนก็คือถ้าเรากระจายบวกเข้าไปในบวกก็ได้บวกเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันก็จะได้3บวกกับ5นี้เราก็จะได้8เพราะฉะนั้นกรณีพวกนี้ก็ถือว่านักเรียนน่าจะเรียนรู้มาอยู่แล้วตั้งแต่ระดับประถมเนาะ ต่อมากรณีที่2นะครับถ้าเป็นบวกกับลบนะครับ สมมติครูเป็น3ลบกับ5นี่ ให้นักเรียนสังเกตแบบนี้นะครับ3ลบกับ5เนาะ เราดูก่อนว่า เฮ้ยทั้ง2ตัวเนี่ย ถ้าเรามองสัญลักษณ์นะครับข้างหน้าของเลข3เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์บวกให้เรานึกไว้ในใจเลยถ้ามันไม่มีสัญลักษณ์ให้รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์บวกนะครับ3กับ5คนละสัญลักษณ์กันนะครับก็ให้เอาเลขมาลบกัน3กับ5ลบกันเหลือ2นักเรียนสังเกตว่าใครมากกว่ากันครับระหว่างลบกับบวก ลบมากกว่านะครับเพราะลบเป็นตั้ง5นะครับเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ที่เราได้ออกมาก็เป็นลบ2ถ้ายังไม่ชัดเจนเอาใหม่ครับลบ8บวก3อย่างนี้ สัญลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับให้เอาเลขมาลบกันสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันให้นำเลขมาลบกันก็ได้เป็น5นะครับ ต่อมา ดูเครื่องหมายใครเยอะกว่ากันลบ8กับบวก3ข้อนี้ก็จะเป็น ลบ8มากกว่านะครับก็คือใส่ลบออกมา อีกกรณีหนึ่งแล้วถ้ามัน ตัวลบน้อยกว่าล่ะ สวัสดีครับ อีกตัวหนึ่งนะครับถ้ามันน้อยกว่าอย่างเช่น ลบ3บวก5เหมือนเดิมครับให้เรานำเลขมาลบกันเพราะคนละเครื่องหมายเนาะนำเลขมาลบกันได้2แล้วก็เอาดูสัญลักษณ์ว่าใครมากกว่ากัน ลบเป็นแค่3บวกเป็นตั้ง5เพราะฉะนั้น5มากกว่าก็เลยต้องเป็นเครื่องหมายบวกออกมา แต่เราจะไม่ใส่เครื่องหมายบวกตรงเลข2แบบนี้เราจะใส่แค่ตอบว่า2เฉยๆ สำหรับหัวข้อต่อมา ตัวอย่างต่อมานะครับก็คือ ลบ2บวก7นะนี้ เครื่องหมายคนละอันเหมือนเดิม ให้สังเกตเครื่องหมายเหมือนเดิมเนาะเครื่องหมายไม่เหมือนกันให้นักเรียนจำนี้เครื่องหมายต่างกันนำเลขมาลบกัน เรานำเลขมาลบกันครับก็เหลือ5แล้วใส่เครื่องหมายที่มากกว่า บวกกับลบ อันที่มากกว่าก็คือบวกเราก็ตอบ5ไป ในกรณีที่3นะครับ ก็เป็นเครื่องหมายลบทั้งคู่ อย่างเช่น -3 -2 ให้นักเรียนจำว่าเครื่องหมาย เหมือนกันให้รวมกันเอาเลขมารวมกันนะครับเครื่องหมายนี้เหมือนกันทั้งคู่เลยเป็นลบทั้งคู่นะ เป็นลบทั้งคู่เอาเลขมารวมกันก็จะได้5แล้วใส่เครื่องหมายนั้นลงไปก็คือใส่เครื่องหมายลบ อีกหนึ่งตัวอย่างครับก็คือ -7 -4 เครื่องหมายเหมือนกัน เครื่องหมายลบเหมือนกันเอาเลขมารวมกันก็ได้เป็น11แล้วใส่เครื่องหมายนั้นลงไปก็คือลบ กรณีต่อมา จะเป็นกรณีเพิ่มเติมอย่างเช่น3ลบด้วย -2 3ลบด้วย -2 ให้เรากระจายลบเข้าไปในวงเล็บนะครับ กระจายลบเข้าไปในวงเล็บของเขานะครับห้ามกระจายไปข้างหน้านะเราจะสามารถกระจายได้แค่ข้างหลังอย่างเดียวเพราะมันเป็นตัวลบจะอยู่ข้างหน้าของตัวนั้นก็คือกระจายไปได้แค่ตัวนั้นตัวเดียวก็คือจะได้ออกมาเป็น3ตัวข้างหน้าเขียนเหมือนเดิมเนาะ ลบมาเจอกับลบได้บวกครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขเดิมลงมา2ฉะนั้นคำตอบเราจะได้5ออกมา เดี๋ยวครูลองเปลี่ยนบ้างนะครับก็คืออย่างเช่นถ้าเปลี่ยนใหม่ก็เป็น7บวกด้วย -2มั่ง เรากระจายบวกเข้าไป ตัวข้างหน้าเขียนเหมือนเดิมครับตัวข้างหน้าห้ามไปเปลี่ยนเขานะ บวกกระจายไปในลบ บวกคูณกับลบได้ลบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้ออกมาเป็น2ขอต่อออกมาเป็น5อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันอย่างเช่นลบ4ลบลบ9นักเรียนสังเกตข้างหน้าไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะเอาเขียนไว้เหมือนเดิม ก็คือลบ4ต่อมา ลบกระจายเข้าไปในลบ ลบกระจายเข้าไปในลบได้ลบเหมือนเดิมนะครับได้บวกนะครับลบเจอลบเป็นบวกนะครับให้นักเรียนจำนี้เนาะ ลบเจอลบเป็นบวกนะสำหรับการคูณนะครับอันนี้คือการคูณกันเนาะลบมันไปคูณกับลบนะครับก็ได้ออกมาเป็นบวกแล้วก็ใส่ตัวเลขออกมาก็คือ9ออกมาเป็น เครื่องหมายต่างกัน นักเรียนต้องนึกก่อนเฮ้ยเครื่องหมายต่างกัน ให้เอาเลขมาลบกันนะครับก็ได้เป็น5แล้วนักเรียนดูใครมากกว่ากันครับก็คือบวกมากกว่าก็ตอบ5เฉยๆครับ ต่อมาอีกกรณีหนึ่งกรณีสุดท้ายนะครับก็อย่างเช่น ครูขอเขียนโจทย์ใหญ่ๆหน่อยสมมติถ้าเป็นลบ7บวก8ลบ10สมมติในกรณีอย่างนี้ให้เราทำในวงเล็บก่อนนะครับเนาะให้เราทำในวงเล็บนี้ก่อน เวลาเราทำในวงเล็บข้างหน้าเขียนไว้เหมือนเดิมนะครับลบ7เหมือนเดิม ต่อมาเครื่องหมายบวกยังเหมือนเดิมอยู่นะครับแล้วให้เราคิดในวงเล็บก่อน8ลบ10 8อ่ะสัญลักษณ์ของเขาข้างหน้าจะคือเครื่องหมายบวกเนาะพอเราไม่เห็นสัญลักษณ์เขาให้รู้ว่าเป็นบวกเสมอ เครื่องหมายไม่เหมือนกันและ เครื่องหมายต่างกันเอาเลขมาลบกันเหลือ2แล้วเราดูว่าเฮ้ยลบมากกว่าเราใส่ลบเข้าไป ต่อมา ลบ7เหมือนเดิมนะครับบวกกระจายเข้าไปกับลบก็กลายเป็นลบเหมือนเดิมนะครับได้2เครื่องหมายเหมือนกัน เครื่องหมายเหมือนกันนะครับเอามารวมกันนะครับก็ได้เป็น ลบ9อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันครับ สมมติในกรณีนี้เราทำในวงเล็บของแต่ละอันก่อน เราจะมีวงเล็บอยู่2อันนะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบครูใส่ไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับเนาะ ทำในวงเล็บก่อนนะครับวงเล็บทำออกมา เครื่องหมายข้างหน้าไม่เห็นคือบวกนะครับ บวกกับลบ บวกกับลบก็ได้เป็น ต่างกันนะต่างกันเอาเลขมาลบกันก็คือเหลือ6และดูว่าใครมากกว่าก็คือบวกมากกว่า ต่อมาลบอันนี้ใส่ไว้เหมือนเดิม ต่อมานะครับอันนี้เป็นลบกับลบ เครื่องหมาย เหมือนกันเอามารวมกันก็ได้เป็นลบ5ต่อมานะครับครูกระจายลบเข้าไปในตัวนี้ เครื่องหมายนี้ให้เป็นเห็นเป็นบวกไว้นะเพราะเราไม่มีเครื่องหมายนะ ครูกระจายลบเข้าไปในตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแรกนะครับกระจายเข้าไปได้เป็นลบ6ลบกระจายเข้าไปในลบก็ได้เป็นบวก5เครื่องหมายต่างกัน นักเรียนเครื่องหมายต่างกันนะครับเอาเลขมาลบกัน เหลือ1นะครับ แล้วลบมากกว่าก็เลยใส่ลบไป นะครับ เนาะ ก็หลังจากดูวิดีโอนี้ก็ลองทำไปด้วยถ้าใครไม่เข้าใจก็เปิดย้อนฟังอีกรอบนึงแล้วก็ลองแก้ไขตามข้อที่เราไม่เข้าใจนะครับเนาะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ